กลับเข้าสู่ช่วง guru motoring นะคะ ในช่วงนี้เรามีชื่อตอนใหม่นะคะ ที่น่าสนใจคือ เที่ยวกับโก้โม้ไปเรื่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ละอ๋องั้นต่อไปเดี๋ยวผมไปต่างประเทศมา
เออ
ก็จะเป็นชื่อตอนนี้ใช่ไหม
ก็จะชื่อตอนนี้ไงเที่ยวกับโก้โม้ไปเรื่อย ตอนญี่ปุ่นกับรถ
อ๋อ
โตโยต้า
เออผมรู้แล้วตอน
เที่ยวกับโก้โม้ไปเรื่อยตอนอะไรอย่างเงี้ย
เออตอนคุณลาไป3 เดือนไง
ฮะ
ตอนคุณลา
ไปคลอด
ไปคลอดอ่ะ 3-4 เดือนอ่ะเออผมเล่นมุกนี้เยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ
เวลาผมไป ไหนมาผมก็มาเล่าไงตอนนั้นคุณแจ็คไง
ค่ะ อ่า อ๋อเล่าว่าคุณแจ็ครณชาติ
เออเออ ใช่ใช่คือเริ่มมานานแล้วจะบอกว่าเริ่มมานาน
อ่าอ่า นี่ไง
ตอนไปอินเดียก็ยังมาเล่าให้ฟังไงว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่นั่นน่ะโม้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
โม้ไปเรื่อยโม้ไปเรื่อย
อืมนี่ก็เหมือนกันค่ะเที่ยวกับโก้โม้ไปเรื่อยอ่ะ
เออ
ดิฉัน
แต่มีสาระ
อ๋อค่ะค่ะไม่แบบปกติคุณโก้เป็นคนมีสาระอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะหาเจอบ้างไม่เจอบ้างในช่วงบางครั้ง
อ่า ครับ โอ้โหก็ต้องหาเจอดิครับ
ไม่แต่คือจริงๆเป็นคนมีความรู้เรื่องรถเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็สนุกสนานบางทีเราก็มาคุยกัน
ครับ เออ ครับ เอาให้มันให้สนุกเออ
สวันนี้ ให้มันสนุกไงมันก็ต้องมีแบบ
นะฮะบรรยากาศเครียดพอแล้วฮะ
โม้บ้างอะไรบ้าง เกลียดอะ อย่ามาเข้าเรื่องตลอด
เอาละ
อ่ะ ไปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างไหนเหลาซิ
ครับ ก็ปลายเดือนที่แล้วนะครับปลายเดือนสิงหาคมนะครับโตโยต้า
ค่ะ
เชิญนักข่าวประเทศไทยเนี่ยนักข่าวสัก10กว่าท่านนะครับไปร่วมกับ
ค่ะ
trip เป็นแบบจัดอีเวนต์นะครับจัดสัมมนาจัดเป็น
โตโยต้าเขาก็เพิ่งทำคาราวานจบไปเองนะคุณก็เพิ่งไปคาราวานมา
คือโตโยต้าเนี่ยคุณต้องมองอย่างนี้มันเป็น
ที่แล้ว
global มันเป็นทั้งโลก
อืม ค่ะ
ฉะนั้นในทั้งโลกเนี่ยมันมีหลายหน่วยงาน
อื
นะครับไออย่างที่ผมไป
ม คาราวานรอบที่แล
คาราวานเนี่ย
้ววีโก
คาราวานรีโว
้ อ๋อรีโว
ที่ว่าเขาขับจากกรุงเทพไป
ลืมไปว่าเขาเปลี่ยนชื่อนาน
ไม่เป็นไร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 มันก็
อ่ะ
พูดผิดพูดเถอะกันได้ไม่เป็นไร
ถ่าจ้า รีโวค่ะ
ก็ ไอ้นั่นน่ะมันเป็นตังคาราวานเนี่ยเป็นตังของโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
อ่า
นะครับก็เป็นงบการตลาด
ค่ะ
งบที่เขาจัดสรรเอาไว้ในการแบบทำกิจกรรมการตลาดของปิกอัพ
ค่ะ อ่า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 
ซึ่งพอเปิดตัวใหม่มันต้องบูมมันต้องหากิจกรรมอะไรมาทำ
อ่า อ่าฮะ
นั่นก็ว่าไปในส่วนของ TMT
แล้วก็เป็น GMT อ่ะ
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยครับแต่ส่วน
ค่ะแต่อันนี้อีกส่วนหนึ่งเหรอ
ผมไปเนี่ยอันนี้เป็นตังของ TMAP
อ่า
Toyota Motor Asia Pacific
อ่า
สำนักงานใหญ่ที่ประเทศสิงคโปร์ไอ้หน่วยงานเนี้ยมันเป็นคล้ายๆแบบหลังบ้าน
ค่ะ อืม
Back Office ของ Toyota ในภาพใหญ่ที่ต้องดู
ค่ะ
เรื่องของการค้นคว้าวิจัย
อือฮึอือฮึ
เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการผลิตการวางแผน
ค่ะ
Product
อ่าฮะอ่าฮะ
ในแต่ละ ภูมิภาคในแต่ละประเทศ
ค่ะ
นะครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ตังเขา
อือฮึอือฮึ
ก็คืออะไรก็ตามที่จะเผยแพร่
อือฮึ
ข่าวสารความรู้
อือฮึ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องดีๆนะครับในแง่หนึ่งเนี่ยอย่างเนี้ยที่เขาพาไปเนี่ยนะครับแบ่งเป็น
อืม
part หลักๆเลยพาไปดูเรื่องของ R&D เรื่องการวิจัยพัฒนา
อืม
นะครับทั้งเรื่องของ เริ่มตั้งแต่การผลิตอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเรื่องของ ไปดูการ ทดสอบการชน
อืม
คุณตุ่นแบบที่ว่างๆโล่งๆเนี่ยโรงงานหลังคาใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
ที่ประมาณนึกภาพไม่ออกก็ประมาณImpact
อืม
น่าจะใหญ่กว่า Impact เมืองทองธานีอีก
ค่ะ
นะฮะใหญ่กว่า Impact เมืองทองธานี
อืม
ก็ประมาณ ไบเทค
อืม
บางนามั้งนะ
อืมอืม
สพอใหญ่ของไบเทคบางนาหมายถึงที่ crash test อย่างนั้นน่ะหลังคากว้างๆอย่างนั้นน่ะนะครับเอารถมา
อืมอืม อืมอืม
ชน
อืม
ไม่ได้มาชนเล่นๆนะฮะแต่ชนหนึ่งครั้งเก็บข้อมูลอะไรต่างๆซึ่งจะบอกว่ามันหาดูยาก
อืม อืม
ไม่ค่อยมีใครเขาเปิดเผยไม่ค่อยมีใครเขาพาไปดูกันเท่าไหร่ครั้งนี้ก็ได้ไปดูด้วยแล้วก็เขาก็เอาไอ้พีอุสเนี่ย มาช
อืม
นโชว์เลยโชว์นักข่าวที่ไปนะครับนักข่าวที่ไปเนี่ยคุณผู้ชมอาเซียนนะครับมีจากอาเซียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักข่าวจากตะวันออกกลาง
อืม
นะครับ เอเชียใต้
ค่ะ
พวกอินเดียเนปาลภูฏานบังกลาเทศยังมาเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีนักข่าวเกาหลีอยู่ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงจำได้เกาหลีก็มามีคนเดียวนะฮะเป็นผู้หญิงก็เนี่ยไปดูงานเรื่อง
ค่ะ
R&D เรื่องการวิจัยพัฒนานะครับเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับทั้งเรื่องเนี่ยว่าโตโยต้าทำอะไรอยู่
ค่ะ อืม
อนาคตโตโยต้าจะทำอย่างไรนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของ สิ่งแวดล้อมพาไปดูโรงงาน
ค่ะ
ว่าโอ้ย โรงงานของโตโยต้าอยู่ร่วมกับชาวบ้านได้อย่างไร
อืม
นะครับ ปลูกป่า
อืม
การ กำจัดของเสียกิจกรรมอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นประโยชน์ดีแต่ว่าโปรแกรมหนักมาก3วัน
ค่ะ อืมอืม
แน่นเอียดเลย
ค่ะ
ตื่นตี 5ตื่น6 โมงเนี่ยกลับถึงโรงแรมเนี่ยเย็นๆหัวค่ำเลยนะครับก็เนี่ยจัดหนักอัดเต็มสำหรับ
ค่ะ
3 เรื่องของโตโยต้านะครับ
ค่ะ
ผมขอยกมาเรื่องเดียวก่อนวันนี้เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเพราะว่า ผมทำงานในศูนย์เนี่ยผมค่อนข้างให้น้ำหนักมากทีเดียวนะครับเรื่องของการขับขี่การใช้รถใช้ถนนคุณตุ่นอย่างที่เราทราบกันตอนนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
การเสียชีวิตนะครับ ของ อุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับเมืองไทยนี่ติดท็อป3นะฮะของโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ของโลกนะฮะ เป็นอันดับ2ด้วยอันดับ1ผมรู้สึกว่าจะเป็นลิเบีย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่นับลิเบียเนี่ยเพราะว่าลิเบียมันลิเบียไงคุณ
อืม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 
คือมันไม่ใช่ประเทศ
แบบ
ที่ well known หรือว่า
well known เป็นที่รู้จัก ค่ะ
รูปแบบ คือไอ้นั่นเขาแย่อยู่แล้วนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ของเราเนี่ยมันพัฒนามาระดับหนึ่งแล้วเป็นประเทศรายได้ระดับ
ค่ะ
ปานกลางล่างเงี้ยนะครับก็คือประเทศเรามี
อืม
มีโครงสร้างพื้นฐานดีกว่าเขาอยู่แล้วอะ
อ่าฮะค่ะ
แต่คุณก็ยังน้อยกว่าเขาหน่อยนึงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ฉะนั้นผมว่าเราเนี่ยอัตราผู้เสียชีวิตบนท้องถนนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ล่ะ
อ๋อ
ต่อปีเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่ง
โอ้
เป็นอันดับหนึ่งที่ไม่น่าภูมิใจมากด้วยนะครับทางญี่ปุ่นเขาก็มี
ใช่ ค่ะ
ตัวเลข
ค่ะ
น่าสนใจนะฮะตัวเลขน่าสนใจเขาบอกว่าเขาวัดสถิตินะครับ
ยังไงคะ ค่ะ
ของ ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับเรื่องของการเสียชีวิตเขาบอกว่า ต่อยานยนต์ 10,000 คันเขาว่าอย่างนี้ต่อยานยนต์ 10,000 คันเนี่ยนะฮะในอาเซียนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะมีตัวเลขอุบัติเหตุของผู้เสียชีวิตนะครับอินโดนีเซียเนี่ย 3.1 คน ไทยเนี่ย 2.8 คน
ค่ะ
ทำไมไทยน้อยกว่าอินโดนีเซียเนาะ
อืมอืมอืม
ทั้งที่ในภาพใหญ่เราเสียชีวิตเป็นอันดับ2 โลกนะฮะ
ค่ะ อันดับสองอืม
แต่เขาคงมีวิธีการวัดของเขาอะ
มีวิธีค่ะค่ะ
แต่ใน อาเซียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ อินโดนีเซีย
อืม
มากกว่าเราเนาะ การเสียชีวิตต่อยานยนต์ทุกๆ 10,000 คันนะครับขับไปเนี่ยอ๋อเขาวัดไอ้นี่ไง
ค่ะ อือฮึ
จำนวนยอดขายมั้งหรือว่าจำนวนรถที่มันวิ่งอยู่บนท้องถนนไงคุณ
ค่ะ
เพราะอินโดนีเซียเขาประเทศใหญ่กว่าเรา
ค่ะ
ประเทศเขาใหญ่กว่าเรานะครับอาจจะวัดตัวเลขนี้นะครับแต่เราเนี่ยสัดส่วน 10,000 คันนี่อาจจะ ทำให้เราน้อยกว่าอินโดนีเซียแต่ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นดีกว่าให้ดูญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ย 0.6 คนน่ะ
อืมอืม
อัตราการเสียชีวิต 0.6 คน
ค่ะ
ต่อยานยนต์ 10,000 คัน
อืม
คือต้องเริ่มมาจากรัฐบาลคุณตุล
ค่ะค่ะ
รัฐบาลเนี่ยนะเขาผลักดันให้เป็นนโยบายแห่งชาติเลย
อื
เรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเขาทำมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะฮะ
ม อ่าฮะ ค่ะ
คือเวลาทำทีนึงเนี่ยเขาคุยกับทุกหน่วยงาน
อืมอืมอืม
คุยกับทุกหน่วยงาน
ค่ะ
คือรัฐบาลเนี่ยมีทั้งพวกอะไรกระทรวงคมนาคมนะครับเรื่องของตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ อุตสาหกรรมนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงศึกษาธิการด้วย
ค่ะ คือของอย่างนี้มันต้องแบบ ใช้กันมาตั้งแต่แบบปลูกฝังกันตั้งแต่แบบรุ่นเด็กรุ่นเยาวชนให้แบบมีจิตสำนึกอะไรอย่างเงี้ยมา
ก็นี่ไงมีกระทรวงศึกษาธิการด้วยคือ
อ่าอ่าอ่า
ให้เด็ก มีวิชาเลยอ่ะมีคลาสเรียนเลยอ่ะว่าเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในรูปของการขับขี่จะต้องระวังยังไงเรื่องของการเป็นคนเดินถนน
อ่าอ่าค่ะค่ะเข้าใจ ค่ะ อืม อ่าฮะ
ต้องระวังยังไงแล้วก็มีระเบียบวินัยมากๆคือเขาผลักดันเป็นวาระแห่งชาตินะครับแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเมื่อก่อนเขาก็เยอะฮะแต่เขาก็น้อยลงทุกปีน้อยลงทุกปีน้อยลงทุกปีนะครับมีมาตรการการใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกยึดใบขับขี่พวกค่าปรับอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แรกๆก็มีเสียงโวยวายอะฮะ
อืมอืมอืม
แต่หลังๆพอทำไปทำมาเนี่ย
ค่ะ
ลดจำนวนอุบัติเหตุได้
อืม
ลดจำนวนอุบัติเหตุได้ก็ถือเป็นเรื่องดีคือรัฐบาลเนี่ยกำหนดเป็นวาระแห่งชาตินะครับกำหนดกฎหมายกำหนดมาตรการขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ แต่ก็ปรับเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามแต่ยุคแต่สมัย
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
แค่จะชี้นำว่ายังไงรัฐบาลก็ต้องเป็นคน
อืม อืม
ผลักดัน
อ่า
ให้เรื่องนี้
ค่ะ
มัน มันเข้มงวดมากกว่านี้ในทุกภาคส่วนทุกวันนี้
อืม ค่ะ
มันก็มี รัฐบาลยัง acting น้อยไปหน่อย
อืมอืมอืม
แต่มันออกในแนวลูกของต่างคนต่างทำ
ค่ะ
คมนาคมทำอย่าง
อ่า
นะครับ รวมถึง
มันยังไม่ได้ รับความร่วมมือทุกภาคส่วนมาแบบพร้อมกันเพื่อไปในทิศทางเดียวกันคุณกำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ กระทรวงศึกษาก็ยังไม่มีไง
อืมอืม
ไอ้คลาสหรือว่าวิชาที่จะสอนเรื่อง การใช้ชีวิตเรื่องของการ
อ่า แต่คุณอย่าลืมสิ
บนท้องถนนอย่างเงี้ย
คุณอย่าลืมสิที่ประเทศไทยเราเนี่ยเวลาจะเอาทุกกระทรวงทุกงานมาทำงานร่วมมือกันเนี่ย
ใช่
มันยากนะคุณเออ
นะฮะ
มันยากนะ
เนี่ยรัฐบาลต้องเป็นผู้ผลักดันแล้วก็มอบนโยบายไปแล้วก็เอกชนไปทำอะไรได้บ้างเอกชนก็ไปคิดมา
ค่ะ ค่ะอ่า ส่วนใหญ่นโยบายต้องมาเป็นตัวกลางแหละแล้วก็มอบไปอีกทีนะ
ใช่ ใช่ เอกชนเนี่ยเขาก็มีหน้าที่อะไรเขาก็ พัฒนารถให้มันปลอดภัยมากขึ้น
ค่ะค่ะสานต่อนโยบายอีกทีหนึ่ง
นะครับ ไปสนับสนุน
ค่ะ
เรื่องของระบบโครงสร้างพื้นฐานหมายถึงเป็นผู้สนับสนุนนะ
อืม ค่ะ
ให้มันเกิดความปลอดภัยต่างๆ
อืม
ตัวเขาก็ต้องคิดค้นวิจัยให้รถเขาดีขึ้นปลอดภัยมากขึ้นนะครับซึ่งโตโยต้า
ค่ะ
ก็เดินใน
อืม
ทิศทางนี้นะครับก็คือ
ค่ะ
พัฒนาเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย
ค่ะ
เยอะมากนะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆค่ายอื่นเขาก็พัฒนาเหมือนกันแหละคุณตุลไอสิ่งที่เขาโชว์ผมที่ผมไปมาเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ายอื่นเขาก็เริ่มทำกันแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับเดี๋ยวจะมีระบบหนึ่งที่จะกลับมาเล่าให้ฟังแต่เดี๋ยวผม
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะได้ดูคลิปคุณหรือยังเนี่ย
ยังฮะเดี๋ยวจะคุยเรื่อง crash test ก่อน
อ่างั้นมาบอกมาซิว่ายังไง
เขาเอา Prius เขา Prius ใหม่เนี่ย
พรีอุส
มาลองชนเล่น
ค่ะ
ไม่ได้ชนเล่นนะฮะ
ไม่แต่อันนี้คุณจะพูดสัปดาห์หน้าเต็มๆใช่ไหมเรื่องพรีอุส
ไม่ฮะคุยถ้าเรื่อง crash test นี่พูดเลยฮะ
อ่า
เรื่อง crash test นี่พูดเลยนะครับก็พาไปที่ศูนย์ R&D
ค่ะ
น่าจะแถวแถว เมืองฟูจินะครับน่าจะแถวเมืองฟูจิ
อือฮึ
คือ ผมลงมาจากโยโกฮาม่านะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นจังหวัดยามานาชินะครับแถวๆถ้าคนไทยจะชอบไปทางโกเทมบะเอาท์เล็ต
อืมอือฮึค่ะ
นะฮะไอศูนย์ R&D เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่โตโยต้าเขาพาไปดูนะครับพาไปดูเรื่องค้นคว้าวิจัยของเขาหลายอย่างแล้วก็พาไปชมการ
ค่ะ อือฮึ
ทดสอบการชนของ Toyota Prius เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดู คลิปก่อนครับ
ค่ะ อ่ะหลังจากดูคลิปมา
ครับ ที่โชว์เนี่ยเป็นการทดสอบการชนด้านแนวเฉียง
ค่ะ
นะครับคือเขาบอกปีหนึ่งที่เนี่ยเขาเรียกว่าศูนย์ค้นคว้าและวิจัยโตโยต้าฮิกาชิฟูจิ
อืม
โอ้โห อะไรอ่ะ มันเป็นความลับมากอ่ะ
อ่ะฮะ
หลายๆที่ที่ไปรวมถึงที่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เก็บมือถือฮะ ห้ามเอาลงไปจากรถบัสด้วย
อืม โอ
ห้ามถ่ายรูปใดๆทั้งสิ้น
้ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเก็บมือถือก่อนเลยเดี๋ยวนี้มือถือมีกล้องทุกคนนี่ฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่
นะครับก็เป็นความลับมากนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ก็ย้ำอีกทีว่าดูยาก
อืม
การที่ทดสอบการชนแบบนี้เพราะว่า
ค่ะ
ชนทีหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายนะฮะ
อืม
คือรถหนึ่งคันด้วยแล้วก็เรื่องของต้นทุนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อได้ผลออกมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ แต่นี่คือเขาก็ทำแบบว่าลงทุนทำให้เห็น
เขาบอกว่าไอ้ลงทุนเกี่ยวกับ crash test นี่นะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มทำเนี่ย
อ่าฮะ
มากกว่า100 ล้านเยนแล้วฮะ
<sighs>
<laughs>
อ่า
คือ นอกจากจะตัวรถแล้วเนี่ยที่เขาต้องพัฒนานะเขาพัฒนาไอ้หุ่นดัมมี่ด้วยฮะ
ค่ะ อื
มีหุ่นดัมมี่ที่นั่งอยู่เนี่ยฮะ
ม อ่าฮะ
ก็คือหลังๆเนี่ยเขาเรียกว่าเทคโนโลยีตั้มนะครับเทคโนโลยีตั้มก็คือพัฒนาเป็นซอฟต์แวร์นะเป็นซอฟต์แวร์เพื่อที่ให้ไอ้หุ่นดัมมี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันเก็บ รายละเอียดต่างๆได้มากขึ้น
ค่ะ
เรื่องของเวลาชน แล้วผลกระทบจากเข่า
อืม
จากขาจากศีรษะอะไรแบบนี้
ค่ะ จะมีอะไรยังไงบ้างค่ะ
เรื่องของกระดูกภายในอันเนี้ย
ค่ะ
เขาทำได้หมดนะครับก็เอาผลมาศึกษาวิจัยว่าถ้าชน เฉียงๆแบบนี้
ค่ะ
องศาเท่านี้รถจะ พังมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าสังเกตว่าการพังของเขาเนี่ยจะไม่เข้ามา
ค่ะ
ในโครงสร้างของ ห้องโดยสารเลยนะฮะ
อืมอืม
คือด้านหน้ายุบจริงนะฮะแต่ว่าตัวโครงของตัวถังเนี่ยโครงสร้างเสา
ค่ะ
A เสา B เสา C เนี่ย
อืม
ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะฮะ
ค่ะ
ประตูยังเปิดได้อยู่
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องค้นคว้าวิจัยนะครับอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับระบบ ความปลอดภัยใหม่
ค่ะ
ของ Toyota ที่เขา เอามาให้นักข่าวได้ทดสอบด้วยก็ใช้ Prius เนี่ยเหมือนกัน
อืม
ให้ผมขึ้นไปขับ Prius
ค่ะ
นะครับก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
อืมอืม
นะครับอ่ะเดี๋ยวมี VTR คุณผู้ชมไปดูครับ
ค่ะ
ครับมาทดสอบระบบ ความปลอดภัยอัจฉริยะที่อยู่ใน Toyota Prius ใหม่นะครับ
Gen 4 ครับ
ซึ่ง Gen 4 ครับการทำตลาดนี่ต้องลุ้นครับว่าจะขายหรือเปล่าแต่วันนี้มางาน ของ Toyota นะครับเขาโชว์เรื่องระบบความปลอดภัย นะครับสถานีแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการโชว์ระบบ PCS นะครับก็เหมือนระบบที่ อยู่ในรถยนต์หลายๆรุ่นที่ทำตลาดในบ้านเรานะครับแต่ Toyota เรียก PCS นะครับ ก็คือระบบช่วยเบรกครับ ข้อกำหนดก็คือนี่ครับให้เราขับความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ คือจริงๆใช้ความเร็วสูงกว่านี้ได้แต่ว่า มียกเท้าออกจากเบรกนะฮะ ยกเท้าจากเบรกจากคันเร่งฮะ รถเบรกให้เลยครับ แต่ก็อยู่ประมาณ2วินะฮะนี่ผมยังไม่ ตะกี้พอเลย2วิ3วิไปเนี่ยนะครับ มันยังใส่เกียร์ดีอยู่ฮะ มันก็เลยขยับต่อไปอีกนิดนึง จริงๆเขาบอกว่าถ้าความเร็ว 50 กิโลเมตรเลยเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ครับก็ยังช่วยเบรกอยู่ คือเอาเบรกแบบมั่นใจมั่นใจเนี่ยครับความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ชนกับตูดคันท้ายแน่นะครับนี่ก็เสียดายน่าจะเอารถแบบ คันจริงๆมาเลยนะคุณวรพลนะ
ได้ลุ้นเลยนะได้ลุ้นเลย
โอเคครับ
อ่ะ
ก็เรียกว่า pre-collision system
ค่ะ
ก็ประกอบด้วยกล้อง
ค่ะ
แล้วก็เรดาร์
อือฮึ
ช่วยกันตรวจจับนะครับกล้องจับภาพเรดาร์เซนเซอร์ก็ดูเรื่องของฮาร์ดแวร์ข้างหน้าว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรแบบนี้อย่างในรูปก็จะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ขับไปนะครับเมื่อใกล้จะชนท้ายรถคันหน้าแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
รถก็เบรกให้อัตโนมัติ
อ่า
ในคลิปวิดีโอเนี่ยมันความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาว่าอย่างน้อยๆ50 กิโลเมตรนี่ก็ยังไหวหมายถึงความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถก็ยังช่วยเบรกให้
ค่ะ
นะครับคือคนขับ เผลอใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ยังไม่เบรกสักทีสัญญาณเตือนกันแล้วอะไรกันแล้ว
ค่ะ
ก็ช่วยเบรกให้เลย
อืม
ซึ่ง Toyota บอกว่าไอ้เจ้า PCS เนี่ยนะครับ Pre-Collision System เนี่ยก็จะทยอยติดในรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ
อือฮึ
Toyota
ค่ะ
ที่ทำตลาดนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ไอ้ระบบนี้เขาเริ่มมีมาหลายค่ายแล้วนะ
อืมเออ
ขนาดรถอีโคคาร์อย่างมิลาด
ค่ะก็มี
500,000 กว่าบาท
อ่าฮะ
600,000 ก็ยังติดมาแล้ว
อืม
นะครับ Toyota ก็ต้องขยับให้เร็วกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องระบบ
ค่ะ
VSC อย่างเงี้ยให้ผมไปลองขับ
อืม ค่ะ
VSC ก็เรื่องระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวอันนี้บ้านเราก็ได้ใช้มานานแล้ว
ค่ะ อืม
การทดสอบเขาก็เปิดน้ำให้เปียกเต็มแทร็กเลยให้ลองดูว่ามี
ค่ะค่ะ
VSC แล้วเข้าโค้งแล้วเป็นยังไง
อือฮึอือฮึ
ปิด VSC แล้วเข้าโค้งเป็นไงต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแนวทาง
เป็นไง ค่ะ
เรื่องของการนำเสนอเกี่ยวกับความปลอดภัยของ Toyota นะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
แนวคิด การใช้รถใช้ถนนนะครับเรื่องของความปลอดภัย Road Safety เนี่ยซึ่ง Toyota เองนะครับ
ค่ะ
ร่วมมือกับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย
อือฮึ
พัฒนาไปไกลมากเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคนในประเทศเขานะครับบ้านเราฉะนั้นก็ต้องน่าจะ
ค่ะ ค่ะ
เอาแนวทางนี้นะครับมาปรับใช้ให้มันเข้มงวดกว่านี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อุบัติเหตุเยอะนะครับคนก็ใจร้อนมากขึ้นมันแทบจะรับกันไม่ได้แล้วนะครับฝากเอาไว้ครับ
ค่ะงั้นช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวของ Accord กันบ้างเราจะมาดู Accord High Beach นะคะว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะ